15,100,000 แบบนี้เรียกว่าอะไรอะ
อืม
ภาษาคนรู้จักการจัดซื้อจัดจ้าง
หัวเหรอ เออ
มันเข้าข่ายยัง
เออ
มันเข้าข่ายสอหรือยัง
อืม
นะคะแล้วก็เนี่ยเราอยากที่จะทำให้เห็นว่าโครงการที่มันหน้าตาคล้ายๆกันและถูกชงมาในรูปแบบเดียวกันน่ะ
อืม
ในวันที่มันไม่มีบอร์ดประกันสังคมอ่ะมันไม่มีใครได้รู้เลยเลยนะคุณรู้ป่ะว่าเขาทำระบบ Water Mist กันไปแล้วรอบหนึ่งคุณรู้ป่ะว่าเขามี
อืม
Data Center คุณรู้ป่ะว่าเขาไม่ทำตาม Cloud First Policy
อืม
คุณได้รู้อะไรอีกหลายๆอย่างที่คุณได้รู้วันนี้ไหมคือไม่ได้รู้อะไรเลยเว้ยจนมีบอร์ดประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้ง ก็เลยได้รู้โหยเต็มไปหมดเลยนะคะตั้งแต่อันเนี้ย ปฏิทินตึกสกายนายไปดูงานกันแบบ first class จะทำ แอปผู้ประกันตนเนี่ย275ล้านทำ web app อีก850ล้านจะทำไอ้ Cyber Security อีก3โครงการ200ล้านทำ Water Music คือโอ้โหเป็นแบบเจ้าโครงการสตาร์ทอัพอ่ะ
อืม
ก็คือว่าถ้ามีเงินมากูมีโครงการมาให้ทำได้ทุกปีอ่ะมีพันล้านกูใช้หมดพันล้านมี 2,000 ล้านเผลอๆก็ใช้ 2,000 ล้าน คือเป็นแบบ โอเคลดโทนลงนิดนึงโอเคนะคะลดโทนลงนิดนึงคือแต่ว่าพูดแล้วมันโกรธจริงๆมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณคิดดูนะบอร์ดประกันสังคมอ่ะอยู่มา30กว่าปีอ่ะไม่เคยมีการเลือกตั้งแล้วก็เนี่ยใช้เงินผู้ประกันตนปีละเท่าไหร่ 5,000 ถึง 8,000 ล้าน
ที่เขาบอกประหยัดแล้วนะ
อันนี้คือบอกว่าประหยัดแล้วนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็มาทวงบุญคุณด้วยนะโอ้ยนี่ประหยัดแล้วเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าปีที่ผ่านมา คือมันไม่ใช่ว่าประหยัดหรือไม่ประหยัดคือมันใช้ไปมันคุ้มค่าไหมเนาะนั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราก็พยายามที่จะแบบว่าเรียกร้องมาตลอดเนาะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไออภิปรายนะคะเป็นเรื่องที่ไออภิปรายไปในการอภิปรายนโยบาย
อืม
ซึ่ง2วันที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลนะคะก็ recap สักนิดนึงไหม
อ่ะได้
เอา
เอาเรื่องที่ไอพี่ปายก่อนก็ได้
เรื่องที่แบบว่าพีคๆเรื่องที่ไออภิปรายเนี่ยก็คือว่าจะมีหนึ่ง
อ่า อ่า คือตัว ถ่วมทวนอีกทีอย่างที่บอกว่านะว่าที่คนก็ชอบมาด่าใช่ไหมว่าเอ้าแล้วจะพี่ปายด่าเขาทำไมคุณเลือก
มึงยกมือโหวตเลือกเข้ามาเองแล้วก็มาอภิปรายด่าเขาเล่นปาหีมึงเลือกเข้ามาเองไม่ใช่เหรอ
เออ คือต้องทวนอีกทีอันนี้คือเป็นเรียกว่า เราตกลงกันแค่ว่าจะเลือกนายกไปยุบสภา
อืม
แล้วก็ทำประชามติให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แก้รัฐธรรมนูญ
อันนี้คือสิ่งที่เราตกลงกัน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจะคอรตาคอรมอนโยบายรัฐบาลเป็นอย่างไรเนี่ยเรายืนยันว่าเราเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เนี่ยจึงมีหน้าที่ต้องตรวจสอบนะครับแล้วก็ทักท้วง
อืม อืม
รวมถึงว่าข้อเสนอแนะอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนที่ผ่านมานะครับเพราะเรายังมั่นใจว่า
อืม อืม
เราตั้งหน้าตั้งตาเพื่อมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้ง
ใช่
ให้มียุบสภาที่เร็วขึ้นนะครับ
แล้วก็ ในการอภิปรายครั้งนี้นะคะเรื่องของคนที่เด่นๆเลยนะไอคิดว่าก็ จริงๆก็จะมีของโรมของวิโรจน์
อืม
ที่คิดว่าโอ้โหเป็นแบบเป็นซีรีส์ที่ต่อกันแบบพอดิบพอดีแล้วมันก็
อ่า อยากให้ย้อนฟังจริง
แล้วก็อีกคนนึงก็คือวายโย
ๆอืม
โอ้เอางี้ ดูได้ว่าคุณจะดูว่าการอภิปรายครั้งไหนเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นเพชรยอดมงกุฎหรือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าตีแล้วแบบโดนอะแบบวัวสันหลังว่าโอ้ยร้อนรนร้อนรนเนี่ยคือดูยังไงใช่ไหม
คนประท้วงเยอะ
ก็คือคนประท้วงเยอะจนอภิปรายไม่ได้อันนั้นแหละคือเรื่องที่คุณจะต้องรีบไปฟังเลยว่าเขาพูดอะไรอย่างรอบที่ผ่านมาที่อภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะกูดดี้พูดเรื่อง
อืม
I.O.
อืม
แล้วโอ้โหคือประธานรับโทรศัพท์ให้วุ่นเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดนขัดขวางในการอภิปรายแล้วก็แบบให้ตัดจบเนาะแล้วเราก็เลยต้องไปเอาเนื้อหาบางส่วนเนี่ยไปอภิปรายนอกสภารอบนี้ค่ะของพี่วายโย ก็คืออภิปรายแล้วเหลืออีกประมาณ ตอนนั้นเหลือ17นาทีมั้งใช่ไหมแล้วก็พูดไปกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นแล้วก็โดนประท้วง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 คือเนื้อหาในการอภิปรายเนี่ยไม่ได้พูดชื่อใครเลยสักคนนะ ก็คือพูดว่าไอการเลือกสวที่เลือกกันเองแบบที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> มันมี
ปัญหายังไงมันมีอะไรที่เป็นพิรุธ
ข้อสังเกต
ข้อสังเกต
เขาเรียกว่าเป็นข้อสังเกต
อ๋อเหรอไม่ใช่พิรุธฮะ
โดยที่สมมติฐานของพี่วายโยนะคือบอกว่าเชื่อว่าไม่มีการหัวประมูล
อืม อ่า
เวลาเราตั้งสมมติฐานอะไรเราต้องทดสอบสมมติฐานถูกไหม
ฮะ
ว่าเฮ้ยถูกสมมติฐานเราเนี่ยถูกต้องไหม
อ่า
ก็ทดสอบสมมติฐานด้วยการดูอะไรดูกราฟในการพลอตว่าเฮ้ยการกระจายในการเลือกนู่นนี่เป็นยังไงก็คือเอาง่ายๆว่า
เออ อยากไปต้องไปย้อนดู
อัน ต้องไปย้อนดูแล้วคือพี่วายโยมาอภิปรายนอกสภาใหม่เป็นคลิปแบบว่า37นาทีก็คือไปกอแล้วก็ฟังแบบเร็วๆก็ได้แต่ว่าที่ไอคิดว่าที่แบบสรุปได้ง่ายที่สุดนะอันอื่นเนี่ยมันอาจจะแบบโอ้ยเชิงสถิตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ค่ะแต่มันมีอันนึงในช่วงสุดท้ายเว้ยคือประมาณว่า
เออแล้วก็ ใช่
มันเหมือนกับว่ามันมีโพล